สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมโตะและนี่คือ Bankrupt Demon King อีกเช่นเคยครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาลองเล่นตัวของเชดวิญญาณหนุ่มน้อยกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวของเชดเนี่ยผมอัพเป็นหนึ่งดาวแล้วนะครับ ซึ่งการอัพดาวเนี่ยมันจะต้องใช้ตัวของเศษตัวละครนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวของเชดเนี่ยจะมี passive ด้วยนะครับ มีชื่อว่าดวงวิญญาณเงียบสงบ เขาบอกว่า damage โจมตีเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเมื่อพลังชีวิตสูงสุด คืออะไรวะ น่าจะหมายถึงแบบเลือดเยอะก็ยิ่ง damage แรงขึ้นอะไรอย่างงี้มั้งนะครับ เดาเอา ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองเอาตัวของเชดเนี่ยมาเล่นในบทที่สามนะครับ ซึ่งเป็นบทที่เนี่ยผมเนี่ยยังไปไม่ถึงไหนเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปเล่นเนี่ย เดี๋ยวพามาดูตัวของโค้ดที่เขามีแจกในช่วงนี้กันก่อนแล้วกันนะครับ คือจริงๆถ้าใครเข้าไปดูในคลิปแรกในแชทจะมีจะจะมีคนถามว่ามีเกมนี้มีโค้ดไหมนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวเกมนี้เนี่ยมีแค่โค้ดเดียวนะครับ เป็นโค้ดที่มีชื่อว่า HELLODEMONKING นะครับ ซึ่งวิธีการใส่โค้ดเนี่ยก็ให้เข้ามาที่คำว่าตัวเลือกนะครับ แล้วก็กดมาที่อื่นๆนะ มันจะมีคำว่าป้อนคูปองตรงนี้ใช่ไหม ให้เรากด แล้วก็พิมพ์ตามที่ผมบอกไปตะกี้นี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเอาไว้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ส่วนของที่ได้เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมจำไม่ได้แล้วว่ามันได้อะไรบ้างนะ ส่วนใครที่อยากไปติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเกมนี้นะครับ สามารถไปติดตามได้ใน Reddit นะครับ ซึ่งสามารถกดเข้าไปที่ด้านขวามือที่เป็นสีส้มๆตรงนี้เลยนะ คือผมยังไม่เห็นว่าเขามีเพจ Facebook หรือยังนะครับ แต่เท่าที่เคยไปเสิร์ชหามันมันยังไม่มีนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะทำหรือเปล่านะ แล้วก็ไหนๆเนี่ยมีอ่าทัพทีมอยู่ตั้ง หกพันห้าร้อย นะครับ ลองมาสุ่มหาตัวละครเพิ่มดีกว่า อยากได้น้องลูเซียนะครับ จะมาหรือเปล่านะ ทำไมสีมันมนมนว่าต้องมีตัวละครใหม่บ้างแหละนะ ไม่เหรอ เฮ้ย แล้วดันมาเป็นตัวแจกซะได้ <laughs> บ้าบอจริงครับ เฮ้ย ตัวนี้เก่งนี่ใช่ปะไอ้ดุกนะครับ คนนี้มี skin เป็นหนุ่มหล่อด้วยนะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ นี่นี่ skin พี่แกนะครับ เป็นหนุ่มหล่อเลยนะ โคตรเถียงหล่อนะ โอเคก็เสียเวลาพอสมควรแล้วครับ มาลงกันดีกว่า คือตัวของเชดเนี่ยเป็นตัวละครที่ตีสายเวทนะครับ ซึ่ง เอาตรงๆอ่ะผมบอกว่าผมชอบนะครับไอ้พวกที่ตีสายเวทเพราะผมรู้สึกว่ามันเล่นง่าย แต่เอาไปเอามาเนี่ยพอผมเล่นจริงๆเนี่ย เริ่มรู้สึกเห็นข้อเสียมันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะในเรื่องของ การที่ สายนี้เนี่ยโจมตีอาจจะไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ผมรู้สึกว่ามันโจมตีค่อนข้างช้านะครับ แล้วก็ มีในเรื่องของเลือดที่ดูน้อยๆไปหน่อย แล้วก็อ่าพวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันแพ้ทางพวกตีใกล้นะครับ เออ อย่างนี้แหละ ซึ่งมันอาจจะเป็นที่ผมเล่นกากเองด้วยแหละมั้ง แต่มันก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะ แต่มันก็จะมีบางจังหวะแหละที่รู้สึกว่าใช้ไอ้พวกสายเวทเนี่ยมันโอเคนะครับ หรือไม่ก็ผมรู้สึกว่า ผมเล่นสายตีใกล้บ่อยไปจนรู้สึกว่าผมชินกับสายตีใกล้แล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมอาจจะชอบไปแล้วก็ได้พวกสายตีใกล้มันดูเล่นง่ายดีนะครับ เออ เอาไปเอามาแม่งกลับกลับคำแล้วกลายกลายเป็นรู้สึกว่าสายตีใกล้เล่นง่ายกว่าซะละ เนี่ยเห็นไหมเวลาถ้าเจอพวกตัวศัตรูที่มันแบบเดินเร็วๆอ่ะ เราไอสายเวทมันจะตีค่อนข้างจะ ไม่แม่นยำเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะบางทีถ้าเกิดว่าเจอกำแพงแบบเนี้ยมันจะตีบางทีมันจะตีไม่ข้ามกำแพงก็มีนะเออไม่ใช่ว่ามันจะตีข้ามกำแพงทุกรอบนะครับ เหมือนถ้าเราอยู่ประชิดกำแพงมากไปมันจะตีไม่ข้ามอะไรอย่างเงี้ยมั้ง เท่าที่สังเกตดูนะ แต่มันก็ แต่ส่วนว่าส่วนใครจะชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวของคนเล่นนะครับ ส่วนตัวมองว่า ถ้าจะเล่นจริงๆก็เล่นให้มันเก่งๆทุกสายแหละน่าจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเกมนี้มัน ไม่รู้อ่ะมันมันจะมีแบบดันเจียนบางอันที่บังคับให้เราใช้เป็นตัวนี้ตัวนี้ด้วยนะเออ แบบในด่านอีเวนต์น่ะนะครับ แต่น่าจะยังไม่ได้เอาให้ดูในคลิปนี้นะ ต้นคลิปนี่พูดไปเยอะเลยนะ คือไม่ไม่รู้ว่าตอนตัดออกมันจะเหลือเยอะไหมนะ เพราะว่า ผมรู้สึกว่าผมพูดแล้วมันไม่ค่อยโอเค แล้วผมก็เลยพูดใหม่แล้วพูดพูดใหม่อีกนะครับ อ่าเมื่อกี้นี่เห็นไหมมันยิงติดไอ้นี่นะติดติดกำแพงนะครับ บางทีนะ แต่ถ้าเป็นสายตีไกลที่เป็นต้องใช้ธนูอ่ะมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ มันก็จะยิงติดกำแพงเลย แล้วก็จะมีบางทีมันอาจจะมี skill สุ่มมาให้เราใช้เป็นแบบประมาณว่าสามารถยิงธนูแล้วมันสะท้อนกำแพงได้อะไรอย่างนี้นะครับ บอสตัวแรกนี่ก็ง่ายๆหน่อยนะครับ pattern การโจมตีของบอสก็จะ แบบ เข้าใจง่ายหน่อยนะ จะมีปล่อยเป็นลูกฝนแบบแรกบ้าง แล้วก็มีพ่นพิษออกมาบ้างครับ แล้วก็มีแบบนี้นะ แต่ว่าผมก็ชอบพลาดเดินไปใส่กระสุนมันบ้าง หรือว่ายืนโง่ๆให้มันปล่อยอย่างนี้ใส่นั่นแหละนะครับ เออ คือจริงๆมันไม่น่า มันไม่น่าเป็นที่ตัวละครเก่งไม่เก่งหรอก แต่ว่า เป็นที่คนเล่นนี่แหละ สมาธิไม่ดีเอง เออ แต่เห็นข่าวใน Reddit เขาบอกว่าจะมีตัวละครใหม่มาด้วยว่ะ เดี๋ยวรอดู มันมีตัวหนึ่งธีมคล้ายๆ Dracula ด้วย ไม่รู้เป็นตัวละครผู้ชายหรือผู้หญิงนะ เออ ใช่ ไอ้บทที่สามเนี่ยมันมีกับดักเป็นไฟอย่างนี้ครับ แล้วแม่งผมโคตรเกลียดเลย คือแม่งพื้นที่มันดูแคบลงเยอะมากเลยอะ อุ้ย แม่งเอ้ย กูเดิน เดินใส่ไฟอีกแล้วกู ยิ่งพวกด่านหลังๆนะ ผมบอกเลยว่าผมแม่งแบบโคตรเกลียดเลยด่านเนี้ย <laughs> มันแบบ ไฟ ไอ้ไฟมันเยอะเกิน เอาดิเตือนติดกำแพงอีก โอ้จะรอดไหมล่ะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ว่า จะมาตายตอนนี้นะ มันก็บอกแม่นดอกเด้อ เอาเป็นวงล้อมน้ำแข็งแล้วกัน ไอ้พวกนี้เนี่ยมันเป็นระเบิดที่สามารถระเบิดตอนตายได้นะครับ <laughs> คือถ้าตายแล้วมันจะระเบิดใส่เราได้นะ เพราะฉะนั้นต้องระวังอย่าไปเข้าไปใกล้มันมากนะ แล้วมันจะมีเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นระเบิดสีแดงๆมั้ง ระเบิดสีแดงๆมันจะเป็นระเบิดไฟแบบค้างเอาไว้อะ ไม่รู้จะได้เห็นกันหรือเปล่า ไอ้บอสตัวต่อไปเป็นบอสแบบ Bomberman เลยนะ ผมบอกไว้ก่อนเลย บอสตัวต่อไปนะครับ เป็น Bomberman เลยอะ แบบแม่งนึกสมัยแบบเล่นกับเพื่อนเลยอะ อุ๊ย เสื้อหล่น เสื้อหล่น โอ้ มันลุมเราครับ มันลุมเรา เอาเป็น โจมตีแล้วติดไฟด้วยแล้วกันอะ โอ้ อื้อหือ กูจะหลบมาอีกด้านหนึ่งมาโดนไฟแทน เวรกรรม โอ้ โอ้ อืม เออ เผลอตายเร็วนะเนี่ย พูดเป็นเล่นไป บอกว่าไปไม่ถึงไหนก็ไปไม่ถึงไหนจริงๆนะ โอ้ย เราแม่งจะเจอบอสแล้วไงเวนเอ้ยเราเลือดเหลืออยู่แค่นี้ โอ้โห แม่ง พลาดอีกแล้ว นี่เนี่ย Bomberman นะครับ มันจะทิ้งระเบิดใส่เราได้ด้วยนะ เราต้องระวังระเบิดของมันที่มันวางเอาไว้ด้วยนะครับ มีลูกกระจอกด้วยนะ เหมือนมันเสกเองหรือเปล่าไม่รู้ แล้วไอ้บอสตัวนี้นี่แม่งปล่อย skill ใส่โคตรยากนะ บอกเลย เพราะมันไม่ค่อยอยู่นิ่งอ่ะ มันจะเดินไปเดินมา แล้วผมจะตายแล้ว ผมจะตาย อย่า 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 อย่าขอร้องละ อย่า อย่านะ อย่า อย่า ขอร้องละ มันอายคนดูนะเว้ยแบบเนี้ย เฮ้ยเฮ้ย โอเค ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ นึกว่าจะแตกซะละ สักหน่อยไหมล่ะ สักหน่อยไหม สักหน่อยละกัน เออ สักหน่อยละกัน เอาให้เลือดมันน้อยๆไปเลย เล่นยากหน่อยกว่าเดิมอีกกู คิดอะไรของกูเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดินหนีก่อน เดินหนีก่อน เฮ้ย ไฟ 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 ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไม่ให้ใครช่วยเนี่ย เฮ้ย อย่ายิง อย่ายิง ยิงเยอะจัง เอาเป็นอาวุธลับแล้วกันนะ อาวุธลับคือมันจะตี ทุกการตีครั้งที่ห้ามันจะติดขีมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะครับ อุ๊ย รู้สึกมันจะมีไอ้แมงมุมที่สามารถแตกตัวเป็นแมงมุมอีกสองตัวด้วยด้วยนะ อู้ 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 อะไรวะเนี่ย โอเค เรียบร้อย แต่ไอ้บอสตัวที่สามเนี่ยผมยังไม่เคยผ่านสักทีเลยวะอ๋อเคยผ่านแล้ว แต่ว่า ใช้เชดอะยังไม่เคยผ่าน ผมไปใช้เฟรเต้แล้วผ่านนะครับ เฟรเต้นี่แบบเล่นเข้ามือผมมาก <laughs> ผมบอกแล้วช่วงหลังๆผมแม่งเล่นสายตีใกล้จนผมชินไปแล้วอะ กลายเป็นว่าสายเวทผมเริ่มแบบไม่เล่นไม่ค่อยเปลี่ยนแผน เอาเป็นวงล้อมแห่งไฟแล้วกัน เฮ้ยวงล้อมวงล้อมเราครบสี่อันแล้วนี่ใช่ปะ เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวจะลองเป็นตัวของเฟรเต้แล้วกันนะครับ จริงๆมันมีตัวละครที่ผมสุ่มได้อีกตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าแม่งไอ้โดนเดินใส่ไฟแล้วกู มีตัวตัวละครตัวหนึ่งที่เป็นตัวละครตีไกลที่แบบผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากนะครับ อย่างตัวของโซโซน่าโซเนียวะโซน่าวะ ที่เปิดได้เมื่อ part ก่อนหรือยังไงแหละ รู้สึกว่านางจะเก่งนะครับ ไม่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 เชื่อว่านางเก่งแต่ผมอ่านความสามารถแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันโอเคดีอะ เนี่ยด่านนี้พื้นที่มันมีน้อยๆยังไงไม่รู้ผมไม่ค่อยชอบเลย อ้าวจบแล้วเอาเป็นตีน้ำแข็งแล้วกัน โอเคเดินระวังไฟโอ้กูบอกให้ตัวบอกตัวเองให้ระวังไฟแท้ๆนะแต่ว่าเดินใส่ไฟซะเองอะไรวะเนี่ย ต้องเป็นคนยังไงก่อน อย่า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 เยอะอย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะ ขอร้องละอย่านะทำเป็นรู้ดีนะ นี่บอสตัวเนี้ยผมเล่นไม่เป็นจริงจังเว้ย เนี่ยมันดันมาคุหนักกว่าไอ้ดันมาคุรอบก่อนนี่ผมบอกเลย ขอละโอ้ไม่เมื่อกี้กูโดนเดินไปใส่เองด้วยซ้ำ ลองปล่อย skill ใส่บ้างดิ ขอละขอละอย่าอย่าลูกอย่าเชดทำไมมัน lag อะเชด เชดทำไมมัน lag วะ ทำไมมัน lag อะ เฮ้ยดูโฆษณาได้ มาเหมือนพระเจ้าจะประทานพรให้ผมอยู่ต่อครับแล้วโผล่มาปั๊บ ศัตรูตายทันทีเนี่ย บอสตายทันทีเลย โอ้แต่มันแหลกว่ะ น่าจะเป็นที่เน็ตนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ตอนจะดูโฆษณาเน็ตก็หลุดนะครับอ้าวแล้วกูรอดจากบอสมากูจะมาตายแบบนี้ไม่ได้นะ เออโอ้โหไม่ไปต่อได้ไหมขอขอไม่ไปต่อแล้วได้ไหม เลือดเหลืออยู่แค่นี้ ผมถามจริงผมจะสู้ยังไงก่อน เฮ้ยเหมือน skill ใช้ skill ได้วะ เอาแล้วโอ้แม่งเอ้ย เพื่ออะไรวะเนี่ย เฮ้ยแต่มัน lag อ่ะ อันนี้ผมไม่ได้โกหกเนี่ยทุกคนก็เห็นอยู่ว่ามัน lag อ่ะใช่ไหม ผมไม่ได้รู้สึกไปเองมัน lag จริง อย่าเข้ามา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 โอ้โหแม่งเอ้ย แล้วกูหลบไปไหนไม่ได้ไฟแม่ง นั่นไง เออ จบเลยครับน้องอีฟโผล่มาครับเดี๋ยวคุยกับน้องหน่อยดิเป็นไง ขอบพระทัยที่อัญเชิญหม่อมฉันมานะเอ้ยหม่อมฉันนะฟาบาทยินดีที่ได้รับใช้ฟาบาทอุ้ยน่ารัก ดีใจที่ได้เจอเธอนะอีฟทำไมสระเอตกไปด้วยเนี่ย ปีกของเธอแตกต่างจากปีศาจตนอื่นน่าทึ่งจริงๆปีกเหรออ๋ออยู่ตรงนี้แถวแถวบ้านท้าย อ้าวมีแค่นี้เหรอ โอเคก็ part นี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ ผมขอตัวไป ปั่นอีเวนต์ บังโดริก่อนแล้วนะครับ เพราะว่าอีเวนต์จะจบพรุ่งนี้แล้วนะครับ เออ สำหรับ part นี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับผม ก็เดี๋ยว part หน้าจะมาเจอกับน้องเฟรเต้มังกรตัวน้อยของเรานะครับ บ๊ายบาย